สวัสดีครับ หนูพุกฟาร์มลำพูนครับผม วันนี้เราจะพามาชมสุดหล่อของเรา พ่อพันธุ์ประจำฟาร์มนะครับผม ความใหญ่ของเขานะครับ สุดหล่อนะครับ ประจำฟาร์มนะครับผม นี่นะครับผม พุกใหญ่สายพันธุ์ลำพูนครับผม เป็นชุดพ่อพันธุ์ สวยๆ เป็นทั้งหมดเป็นหนูสาย ลำพูนหมดนะครับพุกใหญ่สายพันธุ์ลำพูนนะครับผมที่อันนี้บ่อจะเป็นชุดพ่อแม่พันธุ์ของเขานะครับผมที่ทำไว้นะครับผม เพื่อที่ขยับขยายออกนะครับผม สวยๆนะครับ ดูความใหญ่นะครับผมอันนี้มือเรานะครับ อันนี้มือเรา ฝ่ามือเราอุ้งมือเรานะครับผมมือผมนี่มือใหญ่เลยนะครับ <laughs> มือใหญ่นะครับผม คุมตัวของเขานะครับผม อันนี้ หางของเขานะครับผม นี่ หางใหญ่คนหางใหญ่นะครับผมนะครับ สวัสดีหน่อยแล้ว สวัสดีท่านผู้เข้ามาเยี่ยมชมหน่อยแล้ว สวัสดีหน่อย ครับสวัสดีครับ น่ารักนะครับผม <laughs> อยู่ไปก็คุยกับหนูไปครับผม คุยไป บางคนว่าอันนี้บ้าหรือเปล่าอ่ะนี่นะครับหนูพุกฟาร์มลำพูนครับผม 08-66709110 นะครับผม เราก็จะมา ให้คลิปให้ ลูกคนที่เข้ามาชมเยี่ยมชมได้นะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ เอาพอหอมปากหอมคอนะครับ ครับสวัสดีครับผม